วันนี้ก็มาพบกับรถเข้าใหม่ Eco Car ประหยัดน้ำมัน ราคาสบายกระเป๋ากับเจ้า Suzuki Ciaz หนึ่งจุดสอง GL ปี สองพันสิบเจ็ด ภายนอกสีดำเข้มดุดัน ใหม่กริบพร้อมกระจังหน้าโครเมียมเงาวิ้งเลย และที่สำคัญออกรถกับเราวันนี้ ปลอดภัยหายห่วงเพราะเรามีรับประกันรถไม่มีร่องรอยการชนหนักหรือน้ำท่วมแน่นอน ถ้าไปตรวจเจอเนี่ยยินดีรับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับ คันนี้เริ่มกันที่ไฟหน้ากันก่อนเลย เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ดีไซน์ดูเข้ากับตัวรถสุดๆ ตามมาด้วยล้อกระทะขอบ สิบห้า นิ้ว และระบบเบรก เอ บี เอส ช่วยป้องกันไม่ให้ล้อล็อกขณะเบรกกระทันหัน ถัดมาที่เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี สี่สูบ สิบหก วาล์ว ทำงานควบคู่กับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ช่วยให้ประหยัดน้ำมันสุดๆ มาถึงด้านในตัวรถกันบ้าง ภายในออกแบบโดยใช้สีดำเป็นหลักให้ความรู้สึกสปอร์ตไปในตัว ถัดมาที่วัสดุหุ้มเบาะผ้าสีดำระบายความร้อนได้ดี ที่นั่งกว้างขวางนั่งสบาย มีที่พักแขนด้วยนะครับ ความกว้างเนี่ยเทียบเท่ารถยนต์ขนาด B segment เลย Suzuki Ciaz มาพร้อมกับฟังก์ชันมากมาย เริ่มกันที่เครื่องเล่นเสียง เอ็ม พี สาม วิทยุ ซี ดี แถมยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ แอร์ระบบปรับมือเย็นฉ่ำกระจกห้องโดยสารปรับไฟฟ้า ขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นด้วยแอร์แบ็กคู่หน้าสองฝั่ง รถของเราทุกคันรวมถึง Suzuki Ciaz คันนี้ เรามีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโล พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาที่เพจ Starcar รถยนต์มือสอง หรือมาทดลองขับที่โชว์รูมของเราได้เลยครับ